อืม
ต้องใส่บ่แซ่บ
หักหวานเสือนได้ บาสวรรค์สาวอัตตะเบือ
จะมาคอคนใหม่ติ
เอ้า
บอกซื่อๆคนดุ
อืมสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ไก่บรรณานะ ตอนนี้ก็เฮามาอยู่อ่าอัตตปือ <laughs> นะทุกคนมื้อนี้ก็มาเวียกหน้อยหนึ่งนะพอดีมาเล่นมาน้ำหนองทรายแหละวันนี้ก็เลยมากะโชคดีทุกคนสิได้กินแนวที่เฮาบ่เคยได้กินมาก่อนนะมื้อนี้ก็ถือว่าสิได้ลองอ่าเป็นสัตว์ป่าทุกคนนะอ่าเป็นโตนี่แหละคล้ายๆแบ่อ่าแต่ว่าบ่แม่นพาน เอาได้จังไดก็เบิ่งนำกันทุกคน ทางหน้าเฮานี่เป็นภูหลวงทุกคนนะนี่เฮาเคยอันขึ้นไปเลยได้รอบก่อนย่างขึ้นไปนี่แปดชั่วโมง เพื่อสิฮอดนะอ๋อแต่แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงพุ่นแหละทุกคนรวมผักรวมหยังนะนี่ก็บรรยากาศดีเลยลมเย็นเย็นอยู่ตลอดเลยนะอะเดี๋ยวมื้อนี้ มา มานี่ก็ถือว่าได้ลองของคักเลยทุกคนนะ มาลองลองซีนมัน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน ว่าเป็นโตยัง เดี๋ยวถามเพิ่นนะทุกคน มาก็พอดีหมอเจาะเลย
ณัฐวาส
มาก็ได้กินซีนหรือบ่
เออ
มันคือหยัง
จัก
จีนแบะ
ชิ้นแบ่
แบบป่าได้
แบ่ปลา
เยื่อง
แบบว่าแบบ
บ่
สัตว์สงวน
ว่า
มันคือสัตว์สงวนแห่งชาติ
คือหยัง
สัตว์สงวนแห่งชาติไอดอนไปยิงเอา
คือหยังล่ะ
อ่าฮะเยื่อง
เยื่องยังโคมนะบ่
แม่น เออเยื่องที่มันแบบว่าคล้ายๆแบ่ที่สัตว์กำลังแบบว่าสิสูญพันธุ์อะนะหายากที่สุดในประเทศลาวนะ
เอ อ ไปเป็นคนเอา
อ่าแบบอนุรักษ์นี่ดอนบ้านนาอ่าเราไปยิงเอา
ห้ากะห้ากะอะไรเห็นเทื่อเดียวนี่ซีนมันผอมโตมันจักเป็นอะไร
พอ เออ นั่นนั่นบ่
เราไปยิงเอา
หน้าตา
แต่ว่าพอแต่สินมันเนาะ
อ่า มันเป็นสัตว์สงวนดอก
อืม
จำแท้ๆนะ
โอ้มีแม่ครัวอันคนงามมาเฮ็ดให้กินบ่มื้อนี้
อ้าว
โอ้แล้ว
สาตะปรือนะ
เออเออสาวงามแห่งอัตตปือ
อัตตะปุยเอ้ย
เอาอัน อันยังก็คำคมอยู่พี่อันยัง
อัตตะปือคล้ายคำแหลกไก่
เอออึดแนวแหลกเนาะ
จังไดจักโตเอาคำมา
เออ เอาคำมาสิเอาไปแหลกให้นั่นล่ะโลด
เอามาแหลกเด้อ
เอาบ่แม่นสารวันเด้
ฮะ
เออบ่แม่นสารวันบ่
อัตตะปือ
เอออัตตปือเนาะอันที่จริงแล้วเนาะเออเอา
ยังน่าลืมแล้วคำคมก็ได้บ่ได้เว้า
สารวัน
อืม
คายคำแหลกไก่
เฮิงเลย
อัตตปือคายสางแหลกกระบอง
เอาแม่นจะบอก
เออ
แนวนั้นบ่เอ้าแนวใดก็ได้
จักแล้ว
แต่ว่ามื้อนี้
บ่
โอ้ฮะ
เสียงเสียง
สดๆเลยได้เนาะ
อัตตปื้อน่ะถึกแล้วใครทำแหลกไก่นะ
อาจจะปืนแล้วทำเด็กไก
สารวันขายคำไหลไก่ อันตะปือขาย
ขายกระบอง
ช่างแหลกกระบองบ่
ใครสั่ง
อย่าว่าขายกระบองแหลกสาง
โอ้โหแห้งนักตัวน่ะอะไรบ่ขึ้นจะขึ้นนี่บ่เนี่ยมึงดูผู้ทางล่างผู้
ลาบแล้วลาบแล้วบัดนี้นะ
แนมเห็นก็เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
เออเมื่อยเลย
กระทรวงยาเบ้าป่าค่ะแล้ว
อันเดียวนี้ก็
เออ
ขึ้นบ่
ได้ปลานะ
จะขึ้นเพราะว่าจะขึ้นอยู่
โอ้บ่ไปดอก
บ่ไก่ก็ยังลาบ
อันนี้หันถือว่าให้จบซำนี้แหละตัวนะฮะบ่เอาอีกเลย
จบละ
ตั้ง
จบแล้ว
รอเนาะ
สั้นอะไรได้
ที่คมขากก่อนกันเนาะ
เออเพียมันคุณคักอะไรได้เขาเอาไปใช้เลย
เอาเขาไปขวดละ
ขัวเลย เออ
คนมันยาวๆเนาะ
นี่แหละเพิ่นว่าสัตว์สินสัตว์สงวนสินสัตว์หายากนะมันแซ่บแบบนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย
เออ แนวใดเพิ่นหามนะแห้งเด็กบ่
อ่ะ อืมอันแห่งแห่งหามบ่ว่าสิผิดกฎหมายบ้านเมืองหรือว่าอิหยังก็อย่ามันมันมันสิแซ่บ
อื
อ่าเวลามากินนี่ฮะ
ม บ่ดอนบ่
หวานจ่วยๆฮะบ่ดอนบ้านนาไปเอามา
ของแสบแน่ได้กับคักนะ
ไปเอามาแต่เทิงภูพู้น
เออ
บ่แบ่อันนี้นะ
แบเว้าเล่นๆกันซื่อๆดอก
เจ้าก็
เออ
อันนี้หัน
เข้าใจไปไกลแบ่ก็ว่าสัตว์สงวนบ่
อืมสงวนในเฮือนนั่นแหละคันไปลักเอาแล้วแม่นเสร็จเลย
อา อา คันไปบ่จ่ายเงินเขาก็เสร็จ
เอออันนั้นแหละตัวนั้นแหละเขาสงวนน่ะ
อืม
โดยเฉพาะว่าเป็นเทศนะ
บ่แต่ว่าซีนมันเนาะคล้ายๆซีนงัวได้ซีนควายได้
หอมกว่าได้
หอมกว่าบ่
อืม
อืม
ซอยนี่ยังได้กลิ่นอยู่นี่ อันนี้เอาไปต้มเลยเอ็นมันซอยตอนใหญ่ๆเลยได้
พอดีคำเลยเนาะ
บ่นัวก็ตื่มเอาเด้อ
ตอนใหญ่ๆเลยเนาะ
โอ้สดแล้วบ่
อืม อาๆๆใส่ตับตับท่านผู้ชม
ตับพร้อม
อืม นี่ตับพร้อมนี่
อืม
อืมๆแบบนี้ครับมันจั่งแซ่บ อืม
อืม
อื มแซ่บ
เต็มหูปาก
เหลือมกเหลือใจความแซ่บ
เอามึงด้วยดอนลองมึงดู
ซิมมึงเนาะ
ยังบ่เคยกินจักเทื่อนะ เป็นไงคือกับสินแบบสินผ่านอยู่ปะ
อืม หอมกว่า
หอมกว่าบ่
อืม
เอา
คักกะลีได้
คันฮื้อแล้วก็เพิ่นคอได้บัดนี้เพิ่นร้องได้บัดนี้
ซอยทันแล้วเนาะ
เออ
ได้แจวมาแล้วก็
หำก่อนนั่นแหละอะ
หั่มก่อนโลด
ปอตับบ่นี่ฮะแม่นหน่อยปวดตับนี่
อืมอืม
ต้องใส่บ่แซ่บ
อืม
ผู้จับกล่องมันก็
ความแซ่บ
จังซี่
อืม
อืมเพียงว่าแซ่บอีหลีเนาะอืม
เวอร์วัง อันนี้แหละมันสัตว์สงวนนะมันแซ่บหน่อยเลย
อืม
อืมอืมอืมความหักหวานเสือนได้ บาสวานสาวอัตตะเบือ
จะมาคอคนไหม
บ่าวสวรรค์กับสาวอัตตปือบ่
เอ้า อ่ะ มาอ่ะ
อ้าว
อืม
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 ขนาด
หวานแถเพีย
อ่า
หวานบ่หรือขม
ป้อนป้อนซีนดิบสาวอัตตปือ มีแผนในอนาคตให้เขาเป็นพญาตายไปไว้
อืม เออ วางยาบ่
วางยา
วางยา
เออ
บ่แม่นเด้อเป็นห่วง
ว่าอะไรก็หาแบบทางอ้อม
อืมอันสิขาคอยก็ขาช้าบัดนี้
อืม
คักอะไรเนาะ
เฮ็ดคลิปแล้วสิ
ฉากอีกแล้วบ่
อืม
ถ้าที่นี่บอกเขาได้พี่น้องเด้อสิบสิบกว่าปีแล้วบ่ได้กิน
แบบนี้อันไหน
เออ
อืมตั้งแต่ค่าอีพอเราบ่ได้อันนี้
แต่ก่อนเราไปหาหลาบ่
แต่ก่อนโอ้ได้เกือบคุมื้อเดะ
โอ้
มีแน่นี่เนาะจ้ะพี่เนาะ
อืม
อยู่ทางเฮาเสียหมดแล้วเนาะนั่นน่ะเนาะบ่มีดอก
ทางนี้ก็ดับแล้วเด้ทางภูหลวงน่ะบ่มีแล้ว
บ่ค่อยเห็นได้ อืม
ส่วนใดส่วนมากเขาสิเอามาแต่กะซีน
เออ
อืม
บ่แล้วมาจากทางอื่นเนาะ
ผู้ผู้ฝั่งนั้นพู้น
เออโอ้ทางหลังผู้ทุกคน มีผู้อีกหน่วยหนึ่งได้ออมอยู่
ผู้ทางนั้นแฮ่งงาม
เออว่าแล้วยังสมบูรณ์อยู่เนาะ
ผู้ทางนั้นก็เป็นผู้สูงคือกันนี่บ่
ผู้ต่ำกว่านี้มันบ่แม่นภูหลวง
อืม
อันนี้ภูหลวง
ผู้หลวงนี่สูงกว่าเนาะ
อืม
เพิ่นสิซอยเฮ็ดลาบกันเพียเด้
อืม
มาซอยจุนี่ครับตัวนี้
คันซอยจุเราก็กินสิหมดแล้วล่ะ
บ่ได้รู้เด้อข้อยบ่มักคนบางบางอันนี้พรรษาบางอย่างนี่ก็กินแบะ
อืม
อืม
พากันกินแบะ
โอ้ยแบ่เสือบ่แซ่บซำอันนี้
อืม
ต่างกันอันนี้เนาะ
มันหิวแบะ
อืม
อืมก็ช่างมัน
ว่าแล้วเข้าค่ายก็บ่แพงเด้อเนาะ
บ่แพง
บ่แพง
ถือ
พูด
ถือ
สองแสน
พูดละ200,000 พูดละ200,000ตัดลายพร้อม
อ่า อ่า
บ่แม่น2โลพู้
ได้เด้
รวมเพียมัน
รวมเพีย
เพียมันสองทงเด้
อืม
ต้องให้เพียมันลายพร้อม อืม
ป้าไทยบวงนะโอ้ย เมื่อถ้าให้ป้าหรือบ่ป้าเสือ
คักเลย
ซี้นมันนิ่ม มันเหนียวนิ่ม
อืม
ถือขายังอันนี้ได้ค่ะแข็ง
แบบ อืมมัน มัน มัน มันสิแตกต่างกับซี้นงัวซี้นอิหยังไปแบบนี้
ต้องใช้ถึงแหวเขาเนาะ
อืม
ยิ่ง
อืมครับฮันยังเอา
เหยื่องกลางคืนบ่ถึงเหี่ยวง่ายได้อันนี้ค่ะ
เออ โอ้
อืม
มันอยู่น้ำพา
สลัดเนาะเขาบ่ยิ่งหน้าสาม
เขาบ่ยิงสางมีสางเผือกเลยตัวหนึง
อืม
เอออยู่เทิงนี่นะ
อืมเดี๋ยวนี้มันหนีเหรอย้ายไปอยู่หม้องอื่นจักว่ามันหนีจักว่ามัน อันนี้นะเขายิงมันบ่คือว่าไผกระโสมยิง
อืมอืมกินบ่อยากเศร้าเลยเนาะ
อืม
คักเลย
เกิดมาได้กับคำใหญ่
อืม
เพียมันแซ่บ
อืมมาละ
เขาว่าพี่อะมันเป็นเป็นยาบ่
เล็บตีน เล็บตีน เล็บหยังเป็นยาเบิด
เออพวกเล็บดินเล็บหยังเป็นยา
อืมเป็น เป็นเขาเป็นสมองเป็นลิ้นเป็นอันนั้น
อืม
เป็นยาเบิด
เอ้า
หนังมันก็เป็นยาได้
แล้วที่คอยเชื่องไว้ของได้นี่อันยังอะนะ
หึ
เสื่องมีเสื่องอีกวะ
โคนมัน
ไม่เชื่องอีก
บ่ได้ออกเงินนำกับเสื่องอีก
อ่ะเบิ่งเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งก่อน
แล้ว
โคนมันเหรอ
อืม
เอออันนั้นเขาเอาไปตากแดดแล้วก็บ้องเหลากินบ้องเหลาขาวเป็นยาแก้
อืม อืมเบิ่งเดี๋ยวเอามา
มีการเชื่อง
อันนั้นก็
คันได้ค่ะแล้วก็เอาเมื่อลงแล้วทุกคนบ่ได้เอา
อืม
เพิ่นเอาแล้ว
เอาหมดแล้วบ่
อืมเพิ่นหลักเอาแล้ว
อืม
บ่ได้อันนั้นมันมีสามถุงเด้
อืม
อืม
เอาหมดแล้วบ่
เอาไหมฮะ
อันนี้เอาไปตากแดด ตากแดดแล้วก็เอามาบ้องอันเหลากิน
อืม
เป็นยา
เอา
เพียมันนี่แบบพอดีแสบเลยบ่ได้คมเกินไปเนาะ
มันบ่บ่ขมบ่อันนี้
เพราะอะไร
บ่ได้คมบ่ได้แบบแสบเลยนะ
บอน บอนมันอยู่เนี่ยมันมักอยู่ตามหน้าผาเนาะอันเนี้ย
อืมอยู่ทางน้ำพา
เออคือเฮาเบิ่งในอัน
ปีนผานะว่ามันเก่ง
อืมโทรทัศน์อืม
สิไปตัวเดียวดอกบ่มักไปเป็นฝูง
หันก็ยังได้มันอยู่เนาะ
อืมดวงบ่ดีอีหลีบ่ได้ได้ปานใด
อืม
เห็นแต่เมื่อ
อ่าเรียบร้อยเลย
นกผีบัวลายนะ
บ่หลายมันก็เที่ยงมันอัน
โอ้เสียดอนนี่ลวบดีเลย
ใช่
ฮะ
มันมีเพชรเขาสร้างคน
ใช้รวบ ที่กินบ่เผ็ดอืม
สายลวบเนาะ
มันบ่กินเผ็ดในเรือนมีไผกินเผ็ดมีแต่ข้อยผู้เดียว
อันนี้เนี่ยอันนี้มาเพียบ่เนี่ยฮะ
มาเพีย
มาเพีย
สูตรอัตตปือลองเบิ่ง
สูตรนันตะบือ
อืม
อันเดียวกันแหละสวรรค์อัตตปือเฮ็ดมาเพีย
อันนี้
บ่
บ่ใส่ขา
อันนั้นพร้อมบ่เนี่ยฮะ
สวรรค์บ่แบบนี้
ใส่เพียอันพร้อมได้นี่ต้มกระดูก
บ่ใส่
สวรรค์บ่ใส่ขาเนาะอาจารย์
นะ
ไทเนื้อใส่ได้ไทเนื้ออันนี้สูตรไทเนื้อเด้อมันสูตรอัตตปือเด้อ
อืม
เอาได้
แซ่บอยู่พอกินได้
สมคืออยู่เนาะ
อืมสมคือ
อืม
อืมใบมะม่วงก็มี
คืออยู่บ่คืออยู่บ่
อืม
อืม
เก็บใบมอง
เออเอาใบม่วงมากินมึงดูสูตรเพิ่นแต่ละสูตรบ่คือกัน ไปแต่ละหมองแต่ละบ่อนนี่ผักนี่ก็กินบ่คือกัน แล้วก็ใบใบสาบเสือน่ะก็กินได้เด้อทุกคน ใบสาบเสือ อืมหรือว่าใบหยักคิ้วนั่นแหละอ่ากินกับลาบนี่ก็โอ้ยคัก
ยาคิโล
ลองกินเบิ่งเลยเอามาลองกินเบิ่งดู
ให้เนื้อเอิ้นยาคิโล
บ่เสือ ฮะ
กูบ่เชื่อคันมึงบ่กินเบิ่ง
บ่กินได้กินได้ อันนี้ก็เคยกินละ
กินได้ นี่
ลองกินหาก่อนนี่
อืมนี่ใบสาบเสือนี่ก็สูตรมาจากพุ่นแหละทั้งทาพังทอง อืมทาพังทองเพิ่นกินเอาก็เลยลองกินตามเพิ่นอ่า
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ตัวนี้ผัก
ใบม่วงนะบ่
อืม
กินแล้วเพราะมันทาบ่ได้
อันนี้ห้ามบ่อยากคักปานใด
อืมบ่ฮักอันนี้บ่กินเลย
กิน
มันได้กินอยู่เอาลองเบิ่งม่วงๆไว้เนี่ย
ใบ ใบมะม่วงนี่คักนะ
ทั้ง
กินกับลาบแซ่บบ่
อันนี้ทั้งอัตตะบือ
บ่ทางตะวันก็กินได้
ทางเฮานั่นได้บ่ได้ยังบ่มีไผกิน
อืมอ้าวเอากินอยู่เด้
อืมหาก็กินมานี่นี่
ใบมะม่วงมันออกส้มๆหน่อยหนึ่ง
อืม
อืมผักอะ
เอาบ่
ฮะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน
กูหวังว่ามึงสิเว้าคำนี้แต่โดนแล้วกูอยากกินคือกัน
ไปบ่สะแพะไปบ่
พามาสิไป
ไปทางเมืองเก่าก็ได้คันว่าบ่อยากอัน
ไหนๆกินข้าวแล้วสิพาไปเที่ยวอัตตปือบ่
อืม
เที่ยวหยังเกาะวัดหยัง
วัดสะแข
วัดสะแคะ
มันทางอันน่ะบ่
ทางเด้ก็ไปทางเมืองเก่าทางเดินๆนี่แหละ
อืม
ทางย่าง
อืมไปทางพุ่นก็ได้
แม่ไก่เคยอันไปขอพรอยากได้อิหยังเกาะ
เมียน้อย
หือโอ้ยบ่ได้นะ
อยากได้ไม่น้อยบ่
ยังสิเอาอยู่บ่เมียเล็กเมียน้อย
อืมอืมบ่บ่อืม
เห็นบ่
ว้าวซื่อๆนะคนคนลุกล่ะอืม
คนลุก
อืม
อืม
บ่ซื่อๆก็คนลุก
อืม
ซื้อหยอกเด้อแนวนี้บ่
อืมดอกแนวอื่น
คนลูกนี่ย้านเมียตีบ่หรือว่า
ยันเม็ดเด้
ในรอบ10ปีแล้วบ่จักว่า
อืม
มันแซ่บเลยเนาะ
อืม
โหนมันนี่มันหอมๆเพียมัน
มันหอม
แม่นบ่เบิ่ง
อัน บัดอันตัวแบบผัดคิ้วเลย
หิวไหมล่ะ
เอามาต้มมาอันนี้ค่ะเฮ็ดมาเพียมันยังมีกลิ่นอยู่เลย
อืมแม่นเลย
มันนัวโคนมัน อันนี้เขาป่นเอาดอกนะเขาเอามาขายแต่ว่าเห็นหลายๆเพียมันเขาป่นเอา
อืม
ถ้าคั่วแล้วแบบปลาสดๆนะโอ้ยเพียนี่เพราะมันคมแบบคมนัวนะ
อืม
แต่มันกินอิหยังมันเป็นอาหาร
หึ
ใบไม้
ใบไม้บ่ซอกี้กินข้าวเกิดลูกออกมาสามตัวน่ะก็บ่ได้คือพ่อจักดีพาไปดำเบิด
เงินเงินได้วางมันนอนนะเนาะ
เป็นหยังมันเฮ็ดเป็นรัง
เงิน
ฮะ
บ่มันมักไปอยู่หน้าผาสูงๆนั่นเด้
อยู่ในถ้ำ
แล้วมันไต่ไปมันบ่ได้ตกนะตีนมันเกาะดีแท้นะ
เออ เขาเอิ้นแบะภูเขาจ้ะ
เออ
อืม
อันนั้นแหละ
อ๋อ
เงี่ยงๆ
เออ แบะภูเขา แพะภูเขาค่ะ
อยู่ อืม
ต่างประเทศเขาเอิ้น ที่เขาเฮ็ดสารคดี
แต่เกิดมาเราก็เคยกินบ่นี่
บ่
แต่โตมันบ่เคยเห็น
อืมอันนี้ก็เขาบาดเป็นอันกิโลไว้ละ
แบบเดียวกับแบะแหละ แบบเดียวกับแบะเทิกใหญ่
อืม
อันเดียวกันเนาะ
ใบมะม่วงอ่อนนี่แซ่บแล้ว
คล้ายๆพวกผ่านพวกหยังอะไรเนาะ
อืมตั้งแบ้แล้วนะผู้บ่ฮู้ก็ว่าแบ้คือแบ้
อืม
มองใครไปพอแตงตาอยู่ป่ายิงเขาโอ้ยยิงแบ่เขาแล้วเขาว่า
อืมแล้วบ่บ่เอาอีกเนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะ
อืม
อืม
บ่มีหรอกไผบ้านบ่มี
แถวเขตน่ะบ่มีดอกสิยังเหลือก็สิเหลือผ่านเนาะพวกผ่านพวกหยังนี่ยังมีอยู่
ผ่านกว้างก็มีอยู่
อยู่นี่คือกันฟ้านนั้นยังมีแต่อันนี้หมดแล้ว
ไหนๆเคยมาจักเทื่อเลย
ยังบ่เคยมาลองมาเบิ่งก็
เออ
โอ้ยคันอันนี้บ่พามาก็บ่ได้เห็นดอก
งาม
อันนี้พามาอะไรจังรู้จักนี่
อ่า อาลีบ่
เออ
แล้วนั่นดิ
อันนี้เป็นคนพามา
เออพามาก็เลยได้เห็นเนาะ
เออ
อ่า
ฮะ
ฮะ
กลับบ่นะเดินทางกลับได้บัดนี้บางได้เนี่ยพากันกินข้าวกินหยังแล้วก็มาเที่ยวนี่แหละทุกคน มาเบิ่งตาดนะ.